คำก่อนเกิ้ลไม่ใช่สุนัขแล้วก็ยังไม่ใช่อีก หน้าคำนวณคลองคล้องจำไม่ไฝ้ปีก หีกไม่หลากเบิกแกลกจะซักตากอ่านใจใครต่อใคร เขาบอกว่าฟังยอกเฮ้ยเขาบอกว่าฟังยาก ตั้งแต่เพลงแรกจนถึงก่อนเพลงอำลา ชมรมยิงปืนยิงปลาไฝ้หวากในสแม็พรุดแม๊บกวบหลุดพัวลมเงาะแรงแก่กระสางัวทองสะพาพระขนาดคลองรัว เฟื่องไม่รู้รังกายคนวิกลนิยมกันกันมองเดือนในวันจันทร์มีเขาเป็นพันพัวพันกันหนึ่งพันกันไม่เท่ากับหนึ่งพันลำ จดจำคำแต่ว่าอย่านำไปจำนำจำจดไม่ดีเท่าเข้าใจหมด ใครจะอยากไม่ดีเล่าเรื่องไม่ดี เราอย่าเอาไปเล่าใครหรือใครเล่า ใครเล่าจะเข้าใจอะเล่าไป หายใจเข้าตอนใจหายเมื่อเจอคนหลายใจเข้า หายใจเล่าหลากหลายคล้ายจุดหมายในจดหมายบรรยายเศร้ากดปุ่มฉายเพลงของงัวทองในแรปเกมหน้าห้องปกครองย่องไปตั้งกล้องยำค่ำน่องถ้าคำข้องคงตกกลอนภมรลอยล่องมรดกให้สืบหลอนถอนถอด สีแดงในปรอทมันแตกออก ความหลอนสัมผัสก่อนยินยาเยื่องในเวลาที่แดดออกกระทบหอกแตกออก